สวัสดีครับผมกบอีกกลับมาอยู่กับผมเดอะแดนคุงนะครับ พบกันในเกม LINE Rangers นะครับคนดูก็จะมาสุ่ม collabo เออ ช่างแม่งอะผมสุ่มสามไอดีนะครับคนดูไอดีนี้ก็เป็นไอดีที่มีแค่ห้าตัวเองนะเว้ยคนดูแต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมคนดูที่มีชื่อว่าม็อบไซโคร้อยนะครับผมผมดูว่าผมอยากได้ที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเด็กมัธยมต้นมีความรักชิงโงโอะ skill แรกก็จะเป็น ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูสี่วิสร้างความเสียหายสามพันหกของพลังโจมตีลงในพื้นที่หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ แล้วก็สร้าง barrier ฟื้นฟูพลังชีวิต เพิ่มอัตราใช้ทักษะของพรรคพวก นะครับมาดู แล้วก็มี skill ใหม่ก็น่าจะเป็นออกปฏิบัติการลอบสังหารนะครับมาดู ถ้า ranger ตัวเองตายใช่ปะมันจะเรียกยมทูตให้คนอื่นตายไปด้วยใช่ปะคนดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็คนดูก็อ่านคนดูก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ก็ skill เหมือนกันนะครับ ลอบสังหาร เป็นอาจารย์ของ ตัวนั้นนะมันจำชื่อไม่ได้ เออ ชิงโงเอะชิงโงโอะเออ เป็นอาจารย์ของมัน นี่นะครับ skill มีประมาณนี้ อันนี้ไม่น่าจะไม่อ่าน แต่อันนี้ก็ดีอยู่ เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบให้พรรคพวกก็ดีอยู่นะคนดู แล้วก็มี ดิสึ skill มีประมาณนี้ อันนี้เยือกสุดท้าย แล้วก็ เทรุกิ skill ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้ มีเฮือกสุดท้ายเหมือนกันติดตั้งสองตัวจะได้ buff buff อะไรวะ buff พลังโจมตี กดเลยนะครับคนดูรอบแรก เธอสบายดีไหม เป็นน้ำตาไม่ตัวเธอซึมซาบ แล้วคนดูเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไอดีนะ ปึ๊บอ๋อแวมไพร์เหล็กเจมนะครับ เปลี่ยนดีไปนึงวันนี้นะมันเธอก็มาต่อดีดีนี้นะครับคนดูก็ไอดีที่ไปสมัครใหม่นั่นแหละที่เหลือที่มันผมสุ่มห้าไอดีแล้วเว้ย แต่ผมอีกสองไอดีนะผมสุ่มไปหมดละตอนนี้มียี่สิบเอ็ดตัว คนดูผมกดเลย ผมไปสุ่มไอดีหลักดีกว่าเนาะคนดูเนาะไอดีหลักผมขอให้มันได้เถอะ รถเข็นอาร์บันเดนิสไม่เป็นไร ผมจะไม่ซีในไอดีพวกนี้นะครับ ผมจะไปซีในไอดีที่ไอดีหลักนะครับ ถ้าไม่ได้ <coughs> ถ้าไม่ได้หรอครับ ฟูต้องได้สิครับฟู ปั๊บแมวกวักนะครับ เอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์ไม่ไม่ใช่ เปี้ยงปุ๊บแมวน้ำแอรี่ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบนั่งรถผมชอบนั่งเรือผมชอบ ผมชอบนั่งเหนือ ผมชอบนั่งลิฟต์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวยมาช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์ให้ไม่เชื่อ มาดูก็ต่อ รอบสุดท้ายมันดูคือแม่งถ้า ถ้าแบบนี้ไม่ออกใช่ไหมคนดูถ้าไอดีหลักผมออกผมจะดีใจแบบฟุตฟิตฟุตฟาดแบบผมจะปั้นแม็กแบบปั้นแม็กให้คนดูดูเลย เป็น ไอ้เฮียแดนแจกใบเหลืองกรรมการกรรมการแดนแจกใบเหลืองใช่ปะกรรมการเลยนะ แดนกรรมการแจกใบเหลืองปาติโทเดคนงามจริงๆ เท่ดิ หนึ่งพันห้าสิบ เราไปต่อที่ ไอ ดี หลักนะครับ ก็เดี๋ยวผู้สวยสลับก็จะมาสุ่มที่ ไอ ดี หลักนะครับเหมือนดู เชียร์ดาวแบบถ้าออกได้ก็ดีนะเว้ยคนดูแบบ โอ้ my god ผมได้ปั้นมากี่ แม็กไปที่เรียบร้อยแบบมันได้เนี่ยคนดูผมอยากได้พีชีพสองเว้ย แต่ไม่เป็นไรแดนจะมารันวงการเกม LINE rangers ที่จริงผมมียี่สิบตัวนะคนดูไอดีหลักอะแต่ผมสุ่มไปแล้วเว้ย สุ่มไปรอบนึงเว้ยเออ สุ่มไปห้าตัวที่โรงเรียนอะคนดูแล้วแม่งก็ไม่ได้เว้ย <laughs> มาคนดูผมจะกดตรงนี้แล้วกันปุ๊บ ลุย one two เด็กมัธยมปลายขอให้ออกเถอะ ขอขอ ไอดีหลักกูต้องออกไอดีหลักกูต้องออกครับจังหวะนี้ว่าไงเอ็งจะว่าไง กูปั้นแม็กให้มึงเลยนะเว้ย hyper max อุ้ยหัวขโมยเบา hyper max เลยนะเว้ยคนดู ถ้าได้เกินสี่ดาวสองตัวจะคิดว่าได้แน่นอน เรียบร้อยได้แล้วคนดูได้ทั้งสามตัว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บ กูขอเถอะเฮียเกมกูไม่ได้ collabo ตั้งแต่อาเรนแล้วนะเว้ยได้ตั้งแต่บาเกียวหรือว่าได้ก็ไม่ก็ได้เอเลนก็ไม่ได้ collabo มาตลอดเลยนะเว้ย กูขอได้ไหมล่ะเด็กประถมบอไอ้เชี่ย เธอสบายดีไหม กูไอ้เจมืด เจมืดมาแล้วเจมืดมาแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตยอพุทโธเปียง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 อู้หุยหมวกแดงเซลลี่ เป็นคำถามที่ฉันต้องเจอซ้ำๆอยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไง คุณดูผมเกลือแบบโอ้ ผมก็ทำไปหมดแล้วนะเว้ย ให้ผมหามาไหนอีกตัวตัวสุ่มผมหาไม่ได้แล้วเว้ยเกม เฮ้ยเหนื่อยกับเกมเล่นด่านร้อยสามเอ็ดเลย เอาคุณลุงไปเชื่อ เอาไว้รุง คุณดูคิดว่าชนะปะ เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ฉันนึกอยากซ้ำๆ เอ้ยคุณดูผมว่าชนะว่ะผมว่าไหวเปล่า ไอ้เหี้ยคนดูเดี๋ยวผมให้ดูกบผมนะเว้ยมีตั้งยี่สิบตัวเพื่อปั้นไมค์เลยนะเว้ยแล้วก็ของ stage ผมมีเพียบแบบสามารถปั้นไมค์เลยได้เลยนะเว้ยคนดูแบบ ผมท้อมากแบบ โคโบนี่แบบโอลิเวอร์กับบากิแล้วก็แอเลนนี่มาผมไม่เคยได้เลยโคโบเว้ยคนดู แดนท้อแดนเหนื่อยเชี่ย ถ้าเป็นใครก็เหนื่อยนะเว้ย เคยดีกูเริ่มกากลงเรื่อยๆนะเพราะไม่มีโคโบใหม่ๆเนี่ย ออกแค่ออกให้ไม่ได้หรอเกม ถ้าคุณจะออกให้ผมคุณออกไม่ได้คุณคุณจะเล่นกับผมไหม คุณคิดไงกับผมล่ะ คุณคิดว่าผ่านปะ คุณคิดว่าผ่านไหม ผมว่ามีโอกาสผ่านอยู่ เกลือ คุณดูที่คนดูเห็นผมเล่นลิกแมทเนี่ยคุณดูคือผมปวดคนกวนตีนคนแม่งโคตรหนุกเลยเว้ย เชื่อ เชื่อร้อนว่ะ คุณดูคิดว่าชนะปะ ตัวไหนมันจะจบเนี่ย ผมจะได้กดไฟอีกตัวนึงก็เป็นยี่สิบเอ็ดตัวนะครับมันดูมันเยอะเกินเกินเหตุละ ผมจะปั้นแม็กก็ไม่ได้เนาะโหแค่ตัวเดียวเองอะ โอ้โห เองจะออกให้ไม่ได้เลยหรอโคลโบอะโคลโบนะ เดี๋ยวเรามาแจกอีกรอบนึงคนดู สักยี่สิบตัวยี่สามสิบตัวให้มาแจกอีกรอบนึงเดี๋ยวผมก็จะสุ่ม ไม่เป็นไรแต่ผมมีบากิเอาไว้ตบอยู่ บากิผมไม่ได้เล่นๆนะวัยรุ่น บากิผมก็โหดนะครับฟู ว้ายมันนานแต่ เป็นเรื่องที่ฉันมันอยู่สงสาร ออกกันหน่อยดิ ผมว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับคุณดูใกล้ละใกล้ละใกล้ผ่านละ สวัสดีนะฉันเองลาวิว น่าเบื่อไม่มีใครคุยด้วยเลยเหรอ ฟอร์เรนติโนฟอร์เรนติโน สองหมายถึงให้สองก็เอากูไม่ลงหรอกนะ เช้าวันที่สดใสต้องการรับส้นตีนสักหน่อยไหมล่ะ สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอดอันนี้แวนนี่แวน อันนี้ก็เอาตัวอะไรดี เออ แวนเหมือนเดิมดีกว่า ถ้ายิงไม่โดนก็เท่ากับพลาดเป้าแน่นอน คนดูโคตรเยอะเลยว่ะตั้งแต่มันจะจบเนี่ย อยากรู้ว่าเราไม่ถ่ายตรงไหน โอเคครับดูผมตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวคนดูคลิปมันนานเกินไป